มาดูบ่อปลากัน มีบัวด้วย ตังมานี่ลูก ตัง มาเร็ว มาเร็ว อุ้ย อะไรร่วง <laughs> มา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  โอ้ ปลาเพียบเลย ปลาเยอะ ไม่รู้อะไรบ้างเนี่ย
โอ้ไปดูปลาดีกว่า
ปลาเต็มเลยเหรอ ไหนดูสิ ไหนไหนไหน ไหน ขอดูหน่อยโอ้ ปลาช่อน
ปลาช่อนทั้งนั้นเลย
ล้วนล้วน เออ
อืม
ปลาช่อนล้วนล้วนเลย ตัว ตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ้
ปลาหมอ
ปลาหมอด้วย อืม เอาแช่ไว้ต่อ อืม ปลาเยอะเลยแหละ กระโดดกันจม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 เลยเนาะ
ใช้จะหลับ รอบหรือว่า อันนี้เมื่อวาน
ฮะ <laughs> ปลูกผักคะน้า อ่า กวางตุ้งเนาะ โอ้งามดีเพราะ โอ้หอม หอมกับผักชีลาว
หัว
ผักกาดขาว ผักกาดเขียวหรือเปล่า กาดอะไรอะ
นี่นี่ดองอร่อย หัวใหญ่ๆ
หอมเนี่ยนะ อืม โอ้ หัวใหญ่จริง โปรดดู หัวใหญ่มาก หัวใหญ่เท่ากับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกนะ นี่เยอะ อ่า นี่ ไม่ใช่บัว ไม่ใช่ปลูกบัวเหรอ ปลูกทำนาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ เป็นนาไปแล้ว ยังเหลือบัวอยู่หน่อยนึงตรงนี้ บ่อนี้จะมีปลาแล้วก็มีบัว อ๋อ อันนี้ <laughs> อะไรเนี่ยนักดนตรีฮะ นักดนตรีตีกลองประชุม พอดูมะเขือ ต้นจิ๋วเดียวเขาถึงว่ามะเขือโตเหลเนาะ ดูดิ ดูสิต้นยังไม่ถึง ยังไม่ถึงฟุตเลยอะ
ก็เนี่ยต้นขนาดเนี้ย้
โอ
เนี่ย
เนี่ย
จะเหยียบ
นิดเดียวอะ อ๋อ ไปปลูกที่บ้านก็ดีเนาะ ใส่กระถางไว้นี่กำลังดีเลยเนี่ย เออ
เออหน่อไม้
เขาเรียกมะเขือโตแหล ไม่ได้พูดหยาบนะคะ เขาพูดอย่างนั้นจริงๆ เสียงไอ้แต้ม ไม่เอาไอ้แต้มลง โอ้บัว กำลังเป็นฝักเลยพ่อ บัวกินหมาก ฝักบัวเก็บฝักบัวกันเนี่ยไหมพ่อ นี่มะเขือนี่ ต้นนิดเดียว ลูก โอ้ มีต้นพริกด้วย พริกอะไรอะลูก พริกชี้ฟ้า หรือพริกแดง พริกเขียวอะไร
พริกแดง
พริกแดงแดงเลยใช่ไหม พริก น้ำท่าดี บวบ ถั่ว ถั่วฝักยาว แต้มร้องใหญ่เลย แต้มร้อง แต้มร้องเมื่อกี้ ตะกี้ไง มันร้อง เดี๋ยวเกี่ยวเอาฝักบัวมากินหน่อยดิ เม็ดบัว แก่ยัง โอ้ เล็กอยู่อะ ปลาเพียบเลย เออ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไผ่หวานเนาะ หน่ออย่างใหญ่เลยเนี่ย นี่เขาทำอะไร น้ำหมักปะเนี่ย ในที่สุดแต้มก็ได้ลงพ่อร้องตะกี้พ่อทนไม่ไหว ไปรับแต้มมาเล่นด้วย เออ อ่า นี่เราไปดูฝรั่งที่ลูกปลูกเนาะ โอ้ย <laughs> ตกใจหมด <laughs> นี่โอ้ดกน่าดูเลยเนาะต้นหนึ่งตั้งหลายนะนี่ นั้นทำอะไรคะ เผาถ่านเหรอลูก เผาถ่าน อ๋ออันนี้เอามาเผาถ่านเลยดิไม้นี่นี่ หืมไม้เอามาเผาถ่านกันใช่ปะ แล้วอันนั้นน่ะขนอะไรเลยน่ะ
ปล่อยก็ได้ ไม่ต้องวิ่งนี่โอ้โห
ขนไก่ <laughs> อยากลุยไอ้แต้มอยากลุย ปล่อยไม่ได้ไงหลงหายแน่เลยแต้ม นี่เขา
เอาไปขุดอะไรน่ะเดี๋ยว จับตีนเอง
เนี่ยเขาตอนไว้อะพ่อ
อืม
เนี่ย
เออ
ตอน ตอนไผ่ นี่
ต้องลุยลงไปลก ไปไหม ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุด
เป็นรากแล้วเนี่ย ตอนขายเหรอลูก
ว่าจะตอนแต่ว่ามันไม่มีเวลาดูแล
เนี่ยมันออกรากแล้วอ่ะอ่าเห็นออกรากแล้ว
พ่อจะเอาไหมอภัย
โอ้ ไม่ต้องแล้วที่บ้านก็มีแล้วลูก
อยากหิวน้ำ
หิวน้ำโอ้เดี๋ยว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  จบคลิปนี้ก่อนยาวแล้ว